โอ้ย บ่อยู่เลยพี่น้องผม ไปเลยครับ พี่น้องผม ดุกอีกแล้วครับ เต็มสองครับ กำลังพองงาม กำลังพองงามพี่น้อง นี่ครับผมโอ้มีอยู่พี่น้องผมมีอยู่พี่น้องผม อยู่ครับปะหัวครับปะหัวโอ้ยตัวนี้สวยๆเลยพี่น้องผมงาครับนั่นนั่นนั่น นั่น ปะหัวครับปะหัว สวัสดีตอนค่ำๆครับพี่น้อง <laughs> กรีดยางพึ่งแล้วครับ มาใส่เบ็ดครับพี่น้องมื้อนี้ หมายหน้า หมายหน้าแต่ของเนาะพี่น้องเนาะ ปักเบ็ดใส่เบ็ดแง่ขี้เดียนครับพี่น้องได้แง่ขี้เดียนมานี่ น้ำขึ้นวันอาทิตย์ก่อนครับฝนตก น้ำพึ่งมีเนาะทำให้หน้าเฮาเนี่ย จะมาที่ล่องเบิ้งพี่น้องแถวสันนู่นขึ้นไปนี่เนาะมันเป็นนู่นติดไต่ปลาอย่างครับติดไต่ปลาอย่างล่องเบิ้งครับ จะมีป่าขึ้นมาบ่เนาะ เดี๋ยวจึงติดตามเบิ้งครับพี่น้องเป็นยังไง กรีดยางแล้วกับเร่งเลยพี่น้อง เอา บ่มีอย่างอย่างกินเนาะพี่น้องเนาะมาลองเบิ่งก่อนครับปากเบ็ดหลังแรกเลยครับ เหมาะขนาดเลยครับหมองนี้เนาะน้ำก็ดีดีครับ นี่ครับพี่น้อง ที่เสียบเมียเนาะพี่น้องเนาะผมที่เสียบอยู่ อ่าที่แรกผมจะเสียบโคดแบบนี้เนาะพี่น้องนี่ครับ เสียบโคดแบบนี้ครับนี่ เอาพี่น้องผม ปากลงประมาณเครื่องน้ำนะพี่น้อง เครื่องน้ำครับ ไม่ต้องเอาสูงเกินไปเนาะ แต่แต่ที่ถึงที่ดินพุ่นนะครับ มันจังได้ปลาดุกครับพี่น้องไปครับผม นี่ครับ ใจหลังแรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะเอาล่องมือครับพี่น้องนี่น้ำก็ดีอยู่ครับ แต่สายนี่มันไต่ห่มไม้เนาะพี่น้องตัดออกครับตัดเข่าออกจังหน่อยเนาะ ไปครับไปขึ้นไปนี่นะครับนี่แถวสายสันโนนเนาะ เป็นตะมีป่ากินเบ็ดมั้ เอาพี่น้องผม ไปครับเลาะปักเบ็ดจะแป๊บกันครับเพราะว่ามากำกำมืดกรีดยางพึ่งเดียวเนาะเอาครับผม ตั้งติดตามค่อยทะรุ่นตอนยามพี่พี่น้องเป็นตะมีป่าบ่ แถวสันโนนจังสิเนาะ ไปครับพี่น้อง ใส่แล้วๆไปหยอดน้ำกรดเนาะครับเนาะฝ่าเหลี่ยมโอ้ย ใส่หยอดน้ำกรดอย่างนี้ครับ ใส่ไปตังโดนพี่น้องเพื่อที่ได้มายามเนาะ มันเลาะเบิ่งครับโคกๆโน่นๆเป็นตะมีป่าบ่เนาะเป็นตะมีป่าน้ำ <laughs> พอได้ปนในแก้วบ่เนาะครับเนาะเอาครับหลังแรกก็ หล่อนนะครับ เอา ตามเมียแป๊บนึงก่อนครับผม พี่น้องเป็นตะปอกจักตู่บ่ครับ น้ำใสๆพี่น้องใสๆติด สาติดหยังเนาะ เอา เอ๊ะคือเกี่ยวแต่ตัวนี้ โอ้ย มาบ่ติดแต่พี่น้องเลย บ่ติดครับหลังนี่ครับบ่ติด โอ้เป็นแต่มีป่าปะเนาะพี่น้องแต่ว่าร้อนร้อนครับ ร้อนดีขนาดเลยพี่น้องผม เอาเอา ไปตามเงียเบิ่งกันครับผมเอาหลังไหนถือกันจังสิว่ากันเนาะคือเป็นหมูพี่น้อง ดึงหมูเลยครับเนี่ย คือเห็นป่าปะเนี่ย โอ้ย บ่อยู่เลยพี่น้องผม ไปเลยครับ ให้สันนวลนี่พี่น้องนี่ตัวนี้ ติดปลาอย่างนั้นแล้วพี่น้อง นี่อีกหลังทำงานแล้วครับ อืมอืมอืม เดี๋ยวเลยพี่น้องเด้อปลาอย่างน้องครับบัดนี้ เกี่ยวกับเขาคักแน่เลยครับ เอาต่อกันมาเลยพี่น้อง ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ยเกี่ยวกับเขาเลยพี่น้อง ปอกแล้วครับปอกแล้ว เห็นแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง แต่ว่า บ่ทันเดี๋ยวใส่ถุงอยู่นี่พี่น้อง ท่านเดี๋ยวขึ้นจากน้ำได้อยู่ครับ อ๋อพี่น้องผม ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกเอ็นปลาดุกเอ็น โถสวยๆเลยพี่น้อง อันนี้เป็นปลาดุกเก่าด้วยครับนี่ปลาดุกเก่า โอ้ขึ้นมาสันนูนพี่น้องครับเนาะ ขึ้นมาสันนูนอีหลี เอาพี่น้องผม มาเลยครับเก็บแต้มจังหน่อยก่อนตัว หยุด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  อย่าดิ้นอย่าดิ้น กระตูพอดีงามพี่น้องผม พอดีงามเนาะ สวยๆเลยครับ มันโดนมายามพดครับบางยาเลยเนาะหลังหนึ่งหันหลุดเลย เอา ก็จังไหนมาเนี่ย ขอหนวดครับ อันนี้ผมใส่เบอร์สิบเอ็ดครับนี่เบอร์สิบเอ็ดเนาะ เบอร์สิบเอ็ดกับพอดีงามใส่เงี้ยใส่เดือนครับ ใส่เดือนได้แม่งสดิงได้เนาะพี่น้อง อันนี้ครับผม เอามาแล้วพี่น้องเก็บปลาก่อนครับ หลังนี่หมูปีกแล้วพี่น้อง พี่น้องครับนี่ปลาวะ ปลาดุกอีกแล้วครับ ปลาดุกอีกแล้วปลาดุกอีกแล้ว แต้มที่สองครับพี่น้อง แต้มสองครับ มันมันนะครับผม หมานแต้มที่สองแล้ว มันมันอีกเด้อ ไปครับผม ปลาดุกไหมครับพี่น้อง เป็นปลาดุกไหมเด้อพี่น้องนี่นะ ตัวบ่บ่ใหญ่นี่ครับ นี่ครับ ปลาดุกไหม ถือว่าตัวไข่เนี่ยเด้ครับ หัวปีแน่เนาะจังได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาหยุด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  อย่าดิ้นคักหลายอย่าดิ้นคักหลาย ตัวน้อยเองสิเด้ครับอันตราย นี่ครับผม พอดีพองาม สามตัวปน <laughs> เอาพี่น้องผม แต้มที่สามลุกไม้ครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่เนาะ อยู่ประมาณ บ่พอถึงดินไปเลยครับพี่น้องนี่ อยู่พี่น้อง เอาเสียบบัวเขาบัดนี้ นี่ครับ กลางน้ำเนาะ ไปครับ ปลาคอไหมพี่น้อง รุ่นเป็นรุ่นพี่น้อง ก็เริ่มตรงน้ำแน่ได้ครับ เก็บไปตัวพี่น้อง <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยเนาะจักดินให้ยังเนาะ ตัว กำลังงามพี่น้อง รอบนี้ผมจะเสียบแบบนี้ครับบัดนี้ เสียบแบบตัวเทียเดียวเนาะ นี่ครับ เทียเดียวได้พี่น้องไปเลย บ่ได้คดครับไป เพราะว่าเทียแรกรอบแรกกันกันโดนหลอนเนาะพี่น้องจะลอยได้ครับ หลังนี้ปลาคอพี่น้อง คอไม้ครับ คอไม้จู ของพ่องาม กำลังพ่องามพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม โอ้ สองตัวปนเราด้วยครับนี่ เป็นแถวโคกพี่น้องแถวโคกแถวสันนุ่นเนาะ ป่ากับว่าท่านได้ ขึ้นมาแกนไปไหนครับ หลังนี้คือจัง ดึงมาใส่กอเขาสิครับผม มีป่าบ่ครับเบิ่งดู โอ้มีอยู่พี่น้องผมมีอยู่พี่น้องผม อยู่ครับปลาคอครับปลาคอโอ้ยตัวนี้สวยๆเลยครับตัวนี้ อืม ตัวนี้สวยๆเลยพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ปลาหัวปีเนาะปลาปลาเก่าครับผมแม่น แม่นปลาคอไม้พี่น้อง โอ้ นี่ครับผม ยามไปเรื่อยๆประมาณไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาครับหมอ นี่ครับ สวยๆเลยพี่น้อง แกงเป็นนะครับแกงเป็น เอาพี่น้องผม ตามเมียกันรุ่นน้ำกันอีกครับผม โอ้ นี่นะครับเอานี่จะเป็น ไต่ปลาอย่างพี่น้องผม เอาพี่น้องไปหลังนี้เอาอีกแล้วพี่น้อง หลังนี้เอาอีกแล้วครับผม ปลาอย่างเนาะครับบ้านนี้เนาะ ปลาอะไรครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ปลาดุกพี่น้องผมโอ้ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ตัวบักงามเลยครับบานนี้ โอ้งามเลยครับ โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ย ปลาดุกตัวนี้ครับ เป็นปลาดุกเอ็นให้พี่น้อง งามอยู่ครับงาม นี่ครับผม โอ้เกี่ยวไปจังใดเนาะบัดนี้ โอ้ นี่ครับ งามครับผม แต้มที่สี่ที่ห้าที่หกแล้วครับผม ถึงปลาคอเนาะ หกแต้มเจ็ดแต้มแล้วครับ ถือว่าปอกครับผมถือว่าปอก <laughs> ปอกเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันเด้งครับผม ปอกแปดแล้วครับปอกแปดแล้ว สาม สี่ห้า หก เจ็ดนะครับ <laughs> ครับตัวนี้น้อยก็นับเลยนะพี่น้องเนาะ ปอกครับไป รุ่นอีกครับผม น้ำกันอีกครับน้ำกันอีก รอเด้งพี่น้องรอเด้ง ปอกแล้วครับปอกแล้ว เกือบโอเคแล้วพี่น้อง ไปครับดึงดึงพี่น้อง ดึงครับปลาอะไร ปลาช่อนปอกครับผม ช่อนปอกบุย มาปอกกันพี่น้อง ครับ มานี่ครับ แต้มที่เจ็ดที่แปดนะครับ ป่าซ้ายนู่นพี่น้อง น้ำมากเนาะน้ำมาก หาหกมือนะครับเลยนะใส่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไว้จักหน่อยไปครับผม ไปรุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี้ว่าแม่นดึงอยู่ครับ ไปอย่างเนาะ นี่เฟียน้ำน้ำพี่น้องโอ้ยปลาดุกไงครับผม อืม ปลาดุกตัวงามอยู่พี่น้อง โอ้สายนี้มีปลาดุกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม มีปลาดุกใหม่มีปลาดุกใหม่เอาพี่น้องผม โอ้ย ปลาอยากหกเลยครับ เอาเก็บปลาก่อน จะก่อนเนาะ มัน ดักหกใหม่หกไหลครับ บ่มีหมองว่างปลา โอ้ยหยุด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  อย่าดิ้นหลาย อย่าอย่า นี่ครับผม โอ้ปอกเก่า <laughs> ปอกเก่าพี่น้อง ยังตัวล่อเด้งพี่น้องยังตัวล่อเด้ง เนาะ ถือว่าหมานเลยครับ เนี่ยใส่เดียนมานี่เนาะ แดดแดดแดดปลากินดีเด้พี่น้อง แดดแดดปลาก็กินดี เอาครับผม ปักไว้อีกก่อน รุ่นอื่นเศร้าทันแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวจากนี้ก็สิพักผ่อนครับผม ยามหลายเที่ยวบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> มัน เมื่อย ยางเลาะปลาอย่างเนาะ เอาพี่น้องผม นะครับรุ่นน้ำกันอีก จนสุดเบ็ดไปนะครับ รุ่นจนแล้วเนาะ ว่าที่หมานบ่หมานทำได ถือว่าปอกเก่าเลยครับพี่น้อง โอ้หลังนี้ หลังนี้หล่อนแล้วครับหล่อนแล้วหล่อนแล้วหล่อนแล้วตามเงี้ยแป๊บนึงครับผม หลักตุเลพี่น้องอุ้ยน้ำเอ้า อุ้ยหลังนี้เอาอีกแล้วพี่น้องผม อีกแล้วครับผม ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ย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  โอ้ยปลาเข็งไงครับปลาเข็งไง ปลาเข็งเก่าเลยที่นี่ครับพี่น้อง โอ้ป่านปลาเข็งซีพี่พุ่นนี่ครับ ผมครับโอ้ เดี๋ยวจะสิบแม่ก็โอเคเลยพี่น้องผม ถือว่า ตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่ๆสวยๆเลยครับ บรรยากาศก็ดีครับพี่น้องมื้อนี้ ฝนฟ้ากับพ่อปานใดเนาะพี่น้องเนาะเหลี่ยมอยู่ครับแต่ว่า บ่ตกครับเมื่อคืนนี้ลิ้นมาหน่อยนึง ก็บ่แห้งปานใดครับบ่พอสิเป็นน้ำเนาะ บ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอนครับผม เอาปักรุ่นมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ยามหลายเที่ยวบ่ได้เด้อครับมันเมื่อยเนาะ เอาจักที ยามแล้วก็เมื่อพักผ่อนครับ รอรุ่นมื้ออื่นเช้าพุ่นนะครับผม เป็นจังไดมากไดก็ดีเนาะ หลังนี้เด้หลังนี้เด้ หลังนี้เด้โอ้ยหลังนี้หล่อนครับพี่น้อง <laughs> เอาแต่สมัยดำเอาพี่น้อง
ตามเนี้ยก็
โอ้ป่าอยู่ซ้ายนี่หลายเลยครับแต่เขา หมอมากครับหลายปีเนาะ เบื้องหลังนี่โอ้หลังนี่เอาอีกแล้วพี่น้องผม ป่ายังครับ โอ้ปลาเข็งครับปลาเข็ง อืม ปลาเข็งไงอีกแล้วปลาเข็งซี่พี่ <laughs> โอ้สวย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  ครับผม เอา มันนะครับผม มาแล้วมาแล้วถือว่าป๊อกเดี๋ยวพี่น้องรอตะเด้งเนาะพี่น้องเนาะหลังนี่เดี๋ยวพี่น้อง ปลาเข็งครับปลาเข็ง ปลาเข็งกับรุ่นแม่ทำนี่ก็ ถือว่าโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นปลาเข็งเก่าปลาโอ้ปลาเข็งใหม่ครับปลาเข็งเก่า <laughs> เนาะ ก็ถือว่าโอ้ยพี่น้อง พากัน ลุ้นทุกช็อตเลยครับมื้อนี้ ลุยทุกหลังลุ้นทุกช็อตครับเบ็ดบ่หลายเนาะเบ็ดห้าสิบหลัง แง่ใส่เดียนก็ต้อง ใส่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ซาแต่เก่าแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หาปลาคักๆแต่สมัยดำสมัยนั้นเนาะ เบ็ดเป็นร้อยสองร้อยไปนี่ครับ แต่นี่ถือว่า ใส่หลายบ่ได้ครับผมมันเบียกหลายเนาะ เบียกหลายงานหลายครับไปครับผม ต่อไป สรุปผลพี่น้องหลังจากพยายามมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ถือว่าปอกอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าปอกอยู่ปลา แปดเก้าตัวเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องผม นี่ครับ เนาะ คือว่าหมานอยู่พี่น้องเนาะขังปลาไว้ก่อนครับผมขังปลาไว้จ้ะ บนตะแกรงมือก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขังปลาไว้ก่อนครับผม
เอาพี่น้องขังไว้ก่อนครับรอรุ่นอื่นเช้าครับผม
พอกันบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง <laughs> มากู้เบ็ดครับ ใส่ไว้ขึ้นเนาะ เอาจะเปลี่ยนแนวไหนครับ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆว่าใส่ ไปจังไดมาจังไดเนี่ยครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่มันมืดเนาะ เพราะว่าใส่ค่ำๆครับผมใส่ ขีดยาง <laughs> ขีดยางแล้วค่ำใส่ค่ำเนาะ จากเรากินนี่ครับเมื่อคืนนี่ใส่ไปสายนี่เนาะพี่น้องเนาะไปน้ำตามข้างหน้านี่ครับ แล้วก็ขึ้นโน่นพูนครับโค้งพูนเนาะ ไปตีนตีนปลายางนะครับ ตีนปลายางพูนเนาะ ถือว่าใส่ไปสายนู่นนี่แหละครับพี่น้อง อาศัยป่าขึ้นมาโน่นเนาะก็ ก็ไข่แน่อยู่ครับเมื่อคืนหมาแน่หน่อยเนาะเอา มาลุ้นเมืองตอนเช้าครับพี่น้องไปครับผม อู้กูมา ตั้งหลายพี่น้องไม่เห็นเมืองหลังนี่ทุกพี่น้อง มีป่ายังบ่ครับนี่มันเกี่ยวหัวเข่าไปเลยครับพี่น้อง นี่ขึ้นไปอู้อู้เอามีอยู่พี่น้องผมนี่ครับนั่นนั่นนั่น นั่น ปลาคอครับปลาคอโอ้ ไปแก่เพิ่นเอาตอนเด็กเนาะ เพิ่นเอาตอนเด็กเพิ่นเอาตอนเด็ก เอา เกี่ยวจังเลยเนาะ เอา โอ้ยมาตอนเช้าพี่น้อง หลังจากได้ปลาดุกหน่อยปลาข้อน้อยมา สี่ห้าตัวเนาะพี่น้องเนาะก็มาพอตัวนี้ครับปลาคอตัวไข่แน่เนาะ พี่น้องแต่ก็ดูข้างบริไทยพี่น้องเบิ่งครับผม บรรยากาศ ตอนเช้าๆพี่น้องเอาครับ เก็บปลาแล้วรอรุ่นเรียกอยู่ประมาณ สามสี่หลัง <laughs> พอพอเนาะพี่น้องเนาะมาสรุปผลพี่น้อง สรุปผล ใส่เบ็ดตะขึ้นเนาะ กับเสา <laughs> กับปลาหน่อยพี่น้องแต่ว่ากะ ลูกเก่าก็ได้อยู่ผมว่านี่เนาะพี่น้องเนาะ มาเสาได้อยู่สามสี่ตัวครับตัวใหญ่เป็นไง ปลาดุกครับ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกเก่าเก่าแถวตัว ช่อนครับ ช่อนสวยๆ ช่อนเล็ก ปลาดุกไหมพี่น้อง ก็ก็อัน ไข่เมื่อท่านแตกออกจากหัวอยู่ เก็บเลี่ยมไปตัวเวนแล้วเนาะใส่เบ็ด มาเขาทั้งนู้นทั้งกรีดยางครับเอานี่ครับผม ลุกไม่ ท่านจะแจกหัวอยู่ไข่มันก็ได้ สามสี่ห้าครับเพิ่งตาย ลุกไม่ ตายเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับผม พอได้อยากได้กินพี่น้อง ถือว่าบ่แห้วเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าปอกอยู่ครับ โอ้ขึ้นมาเอา เป็นโลอยู่ตัวครับประมาณโลเนาะโลกว่า ขอฝากให้เขานะครับพี่น้องผม ใส่เบ็ด ในหน้าเขา เนี่ยใส่เดือน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตาม ที่สำคัญกับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะเพื่อบ่ขาดคลิปใหม่ต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะ อิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ